ทิ้งท้ายกันเช่นเคยในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้ค่ะพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปรับลมหนาวในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน เราจะไปกันที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ บุกไปที่ทุ่งปอเทืองที่ในเวลานี้เนี่ยกำลังบานรับลมหนาวและบานรับนักท่องเที่ยวเจ้าของทุ่งเล่าให้พี่จุ๋มฟังนะคะว่าก่อนหน้านี้พิษโควิด สิบเก้า ทำให้พวกเขาน้ำตาตกค่ะ มีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งตัดสินใจจะไถทุ่งปอเทืองทิ้ง แต่ปรากฏว่าพอมีข่าวการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว และการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เพื่อให้ทำกิจกรรมได้มากขึ้น ก็เลยมีความคาดหวังนะคะว่าเอาแบบนี้ดีกว่าลุกขึ้นสู้ คาดการณ์กันว่านักท่องเที่ยวจะกลับไปเที่ยวที่ทุ่งปอเทืองเหมือนเดิม มาจนถึงเวลานี้ความหวังที่ตั้งไว้จะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน แล้วรอยยิ้มของเจ้าของทุ่งปอเทืองจะมีไหม ไปติดตามพร้อมๆกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
วันนี้ทุ่งปอเทืองกว่า สี่สิบ ไร่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ในไร่ธรรมชัยกำลังบานสะพรั่งเหลืองอร่ามรับลมหนาวรอนักท่องเที่ยวไม่รู้ว่าจะรอเก้อหรือเปล่าด้วยพิษโควิดทำให้นักท่องเที่ยวหดหายรายได้ชาวไร่ไม่มีมีแต่รายจ่ายไหนจะค่าดูแลไหนจะค่าคนงานเคยคิดที่จะตัดสินใจไถทุ่งแห่งนี้ทิ้งเพราะกลัวไม่มีนักท่องเที่ยวแต่เมื่อรัฐบาลได้ประกาศคลายล็อกก็ยังพอมีความหวังที่จะลุ้นว่านักท่องเที่ยวจะมาเยือน
ขอความกรุณานักท่องเที่ยวนะครับ มาตรการทางไร่คือ ท่านเข้ามาในไร่แล้วต้อง วัดอุณหภูมิ แล้วก็ เอาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ แล้วก็ ลงชื่อ ลงชื่อลงทะเบียนนะครับ แล้วก็สวมแมสแล้วก็ทิ้งระยะห่าง ประมาณสองเมตรนะครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวได้ทยอยมาชมทุ่งปอเทืองอันสวยสดงดงามสีเหลืองอร่ามพอให้ชาวไร่มีความหวังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อีกครั้ง และทางไร่ได้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดให้นักท่องเที่ยวสวมแมสมีการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวทุ่งปอเทืองนะคะ สวยมากเลย แนะนำให้มาเที่ยวนะคะ
เย้ มาชอบไม่มาก็อด
วันนี้ทุ่งปอเทืองที่เคยเหี่ยวเฉาเศร้าสร้อย กลับมาสดใสเบ่งบานอีกครั้ง ชูช่อสะพรั่ง เหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่ง สลับกับวิวภูเขากว้างไกล สุดสายตา พร้อมให้นักท่องเที่ยวมาเช็คอิน ชมทุ่งปอเทืองได้รอบทิศ หวังว่าความหวังของชาวไร่จะไม่ฝันสลายไปอีกครั้งหากท่านใดอยากช่วยชาวไร่และสัมผัสความสวยงามของทุ่งปอเทือง ก็สามารถมาได้ที่บ้านน้ำวิ่ง ตำบลลำพยนต์ หรือจะโทรสอบถามเส้นทางได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพอวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ หลังจากที่เปิดประเทศแล้วเราก็คาดหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นได้ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ